โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิระชาคะตะระสา ติหังจะโตโรถินัง ปิสัมระโลปุสัตพุทโสมานะกะริถาโท ภะสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทปันทูธัมวะคะ วาโทโนอะมะมะวา อะวิสสุนุสสานุติ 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 อิระชาคะตะระสา ติหังจะโตโรธินัง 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 ปิสัมระโลปุสัตพุทโสมานะกะริถาโท ภะสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทปันทูธัมวะคะ วาโทโนอะมะมะวา อะวิสสุนุสสานุติ